เข้าหรือเปล่าครับผม อู้อู้มีดิ้นครับผมท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชม ดูครับผม อือหือลูกตรงดักที่ทางปลาโอ้โหน้ำสะเทือนเลยครับท่านผู้ชมที่ว่าดักตรงทางปลานี่ครับ ปลานิลปลาสลิดอือ พอได้กินเลยครับผมท่านผู้ชมนี่ครับ แต่ไม่เห็นดิ้นนะครับท่านผู้ชม โอ้มีมีมีครับผม
แล้วว่าอ้อ อ้อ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 เอ้ย บ่าวเด็กใต้คนเดิม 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 แล้วว่าพี่น้องเอ้ย บ่าวเด็กใต้คนเดิม บ่าวเด็กใต้คนเดิมแล้วว่าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่าวเด็กใต้คนเดิม บ่าวเด็กใต้คนเดิมพี่น้องเอ้ย
อ่ะครับสวัสดีครับผม อ่ะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับผมท่านผู้ชมก็ วันนี้ผมก็จะพามากู้ลอบดักปลาหมายต้นตาลนะครับท่านผู้ชมก็ว่าจะยกแค่สองลูกสองหลังนะครับก็ลูกที่ว่าดักตรงทางปลาแล้วก็กับอีกลูกหนึ่งนะครับที่ว่าผมเอามา อ่า ดักไว้ใหม่นะครับเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันนะครับผมจะได้ปลาหรือเปล่าจะสุดยอดไหมครับ พี่หลามไปกันเลยครับผมท่านผู้ชมไปกันเลยครับผม ก็ลุ้นลูกที่ว่าอ่ะใส่ตรงทางปลาก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ผ่านพ้น หน้าฝน น้ำท่วมไปแล้วนะครับ น้ำก็ลดหมดแล้วนะครับกลับมาก็ปกติแล้วครับท่านผู้ชม ปลาจะเข้ารอบหรือเปล่านะครับ ย่างไม้กับผม เข้าหรือเปล่าครับผม เงียบ อุ้ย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  เห็นอะไรไหวๆอยู่ครับท่านผู้ชม ในรอบ เข้าหรือเปล่าครับผม โอ้โอ้มีดิ้นครับผมท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชม ดูครับผม อือหือลูกตรงดักที่ทางปลาโอ้โหน้ำสะเทือนเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชม ดูครับผม อือหือลูกตรงดักที่ทางปลา โอ้โหน้ำสะเทือนเลยครับท่านผู้ชม โอ้โหแม่เอ้ยท่านผู้ชม นี่ครับ ลูกเดียว คุมแล้วลาวครับผม โอ้โห ปลานิลปลาสลิดโอ้โห เลยครับท่านผู้ชม ตัวงามงามสวยๆเพ่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับพี่หลาม เลยครับเต็มเลยครับผมท่านผู้ชม อืม อืมอืม น้ำกระจายเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับผม ครับท่านผู้ชมก็มาดูปลาลูกแรกกันก่อนนะครับที่ว่าดักตรงทางปลานี่ครับ ปลานิลปลาสลิดอืม พอได้กินเลยครับผมท่านผู้ชมนี่ครับปลานิลปลาสลิดปลาหมอ อืม น่าจะประมาณสัก เกือบเกือบสองกิโลนะครับผมท่านผู้ชม ปลานิลปลาสลิดปลาหมอ อืม มันมาเลยครับผม โอ้พอได้กินเลย ลูกเดียวกับท่านผู้ชมคุมแล้วลาวครับผม เอา ไปลุ้นกันอีกหนึ่งลูกนะครับ ได้ตัวหรือเปล่านะครับผมท่านผู้ชมลูกนี้ โอ้ย ตรงนี้ลึกหน่อยครับท่านผู้ชม ปลาจะเข้าหรือเปล่าครับผม มีหรือเปล่าครับผมท่านผู้ชม ลูกนี้ ไม่มีก็ทิ้งไว้เหมือนเดิม แต่ไม่เห็นดิ้นนะครับท่านผู้ชม โอ้มีมีมีครับ โอ้ มีมีกับผมท่านผู้ชม มีกับผม น้ำเทือนเลยกับผม โอ้เห็นเงียบเงียบ คิดว่าไม่เข้า ที่ไหนได้ โดนครับผมท่านผู้ชม โดนครับผม ปลาอะไรครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับท่านผู้ชม สองลูกก็เด็ดเลยครับท่านผู้ชม ลุ้นครับผมลุ้นลุ้นลุ้นครับท่านท่านผู้ชมปลาอะไรครับผม ดิ้นเหมือนกับปลาช่อนเลย ใช่หรือเปล่าครับ โอ้ปลาช่อนครับท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชม โอ้ยไซส์เป็นกิโลเลยครับผม ดูครับผม โอ้ท่านผู้ชม เด็ดเลยครับตัวนี้ ไซส์เป็นกิโลเลยครับผมท่านผู้ชม โอ้โหอ้วนตุ๊บเลย ปลาโดย แม่เว้ยนี่ครับ ไซส์เป็นกิโลเลยครับตัวนี้ โอ้ย บิ๊กเลยครับท่านผู้ชม คุมเลยครับผมท่านผู้ชม โอเคครับผม อืม เลขครับท่านผู้ชม น่าจะกิโลได้นะครับตัวนี้กิโลหนึ่งถึงอยู่แล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหหัว อ้วนตุ๊บเลยครับ โอเคครับ อ่าครับผมท่านผู้ชมนี่ครับผลงานนะครับ ที่ว่าได้จากการกู้ลอบหมาย ต้นตาลนะครับท่านผู้ชมก็ยกแค่สองลูกสองหลัง หมันมาเลยครับท่านผู้ชมปลานิลปลาสลิดแล้วก็ปลาช่อน ครับ ปลาช่อน อ่า ตัวนี้ก็น่าจะประมาณสักกิโลได้นะครับท่านผู้ชม ก็ปลานิลปลาสลิดไซส์สวยๆเลยครับผม อืม หมันหมานเร็วๆครับผมท่านผู้ชม สุดยอดเลยครับพี่ลามหมานหมานครับผม นี่ครับ เด็ดทุกรอบเลยครับท่านผู้ชมหมายต้นตาล สองลูกก็พอได้กินนะครับ อืมนี่ครับ อ่ะครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องลากันก่อนนะครับผมท่านผู้ชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยแล้วก็อย่าลืม กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครนะครับแล้วก็ถ้าว่าชอบนะครับท่านผู้ชมก็อย่าลืม อ่าแชร์ให้ด้วยนะครับแชร์ให้กับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมด้วยนะครับก็ ท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ก็เข้ามาทักทายเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับจะว่าจะด่าหรือว่าจะให้ปรับปรุงแก้ไขยังไงก็ คอมเมนต์มาได้นะครับวันนี้ก็ครับท่านผู้ชมมามาเลยครับลากันก่อนครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ สุดยอดเลยครับพี่ลามมานมานครับผม ครับท่านผู้ชม ปลาช่อน ปลานิล อืม พอได้กินกันลาวครับผม ทำเมนูไร้ลาวครับวันนี้ อืมเด็ดจริงๆครับผม โอเคครับ อันนี้เล่อีกรอบนะครับท่านผู้ชม เกือบเต็มตะกร้าเลยครับตะกร้ารถอ่ะ เดี๋ยวตั้งที่พื้นเลยครับท่านผู้ชม ดูครับ ปลา อืม หมานหมานครับผมท่านผู้ชมปลาช่อนปลานิลปลาสลิด ให้ดูกันอีกรอบนะครับบนฝั่งนี่ครับ พอได้กินนะครับท่านผู้ชมพอได้กินพอได้ อ่าแกงกันลาวนะครับท่านผู้ชม เด็ด นะครับสองลูกสองหลัง อือสุดยอดเลยครับผม